cryptocurrency และโทเค็นดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง ท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวน โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับปอยเช่นเคยครับในคลิปวิดีโอนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการสมัคร MEXC นะครับซึ่งเป็น Exchange ที่น่าจับตามองตอนนี้มีหลายบริการทีเดียว วิธีการไม่ยุ่งยากครับ เริ่มต้นเนี่ยเราก็เข้าไปที่ App Store ของ iOS หรือใครที่ใช้ Android ก็เข้าที่ Play Store นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการติดตั้งแอปพลิเคชัน MEXC เนี่ยลงในโทรศัพท์มือถือของท่านให้เรียบร้อยครับ ตอนนี้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วก็เปิดเข้าไปในแอปพลิเคชันกันเลยครับ เมื่อเราเปิดเข้ามาในแอปพลิเคชันเนี่ยจะมีปุ่ม Sign up นะครับ ซึ่งจริงๆเขาจะมีล็อกอินทางด้านขวาบน แต่ว่าถ้าเรายังไม่มีบัญชีเราจะต้อง Sign up ก่อน โดยในการ Sign up ปองแนะนำเลยว่าเราต้องใช้เป็นอีเมลนะครับ จริงๆเราใช้ Gmail หรือ Google Service สมัครก็ได้ แต่ว่าแนะนำให้เป็นอีเมลดีกว่า และอีเมลที่ใช้เนี่ยอยากให้เป็น Gmail ครับ โดยทำการใส่อีเมลเข้าไปที่ช่องนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ตั้ง password ซึ่ง password เขาก็จะมีข้อจำกัดว่าจะต้องตั้งมากกว่า สิบ ตัวอักษร มีตัวหนังสืออักษรตัวใหญ่ภาษาอังกฤษที่เป็นตัวเล็กอย่างน้อย หนึ่ง ตัว และตัวใหญ่อย่างน้อย หนึ่ง ตัวนะครับ รวมถึงมีตัวเลขอย่างน้อย หนึ่ง ตัวเลขด้วย เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ใส่ referral code ด้านล่างเพื่อรับค่าธรรมเนียมที่ถูกลงไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โดยใส่รหัสแนะนำตามนี้ครับ หลังจากใส่รหัสแนะนำเสร็จเราก็กด sign up ได้เลยครับ หลังจากที่เราทำการกด sign up ไปเนี่ยจะมี puzzle ให้เราเล่นนิดนึงนะครับ นั่นหมายความว่าเขาต้องการยืนยันว่าเราเนี่ยเป็นมนุษย์ไม่ใช่ robot นั่นเอง เมื่อเราทำการเล่น puzzle ตรงนั้นเสร็จก็จะมียืนยันรหัส หก หลักส่งไปที่อีเมลที่เราใช้สมัครนั่นเองครับ ก็ให้เราไปเอาเลข หก หลักนั้นมาใส่ หลังจากที่เราใส่เลข หก หลักลงไป ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็คือการเปิดบัญชีเนี่ยสมบูรณ์แล้วนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีอีก สอง ขั้นตอนครับ ขั้นตอนเรื่องของการยืนยันตัวตน และขั้นตอนเรื่องของความแข็งแรงปลอดภัยของบัญชีนั่นเองครับ หลังจากที่เราทำการสมัครเสร็จนะครับ ก็จะมีหน้าแนะนำกิจกรรมต่างๆมากมาย ก็คือลดแลกแจกแถม ถ้าเราทำกิจกรรมตามที่เขากำหนดนะครับ เราก็ข้ามส่วนนี้ไปก่อน เดี๋ยวเราไปทำการยืนยันตัวตนกันครับ ให้เราเข้าไปที่หน้าแรกของแอปพลิเคชัน MEXC นะครับ และมองไปที่ด้านซ้ายบนครับ จะเห็นเป็นรูปคนก็แตะที่ตรงนั้นครับ เมื่อเราแตะเข้าไปแล้วจะเห็นได้ว่าทางด้านขวาบนของหน้าต่อไปเนี่ยก็จะเป็นหน้าโปรไฟล์นั่นเอง ซึ่งก็จะมีเรื่องของการ Verify ซึ่งสถานะยังเป็นเครื่องหมายตกใจสีแดงอยู่ นั่นหมายความว่ายังไม่มีการยืนยันตนครับ ก็ให้เราแตะเครื่องหมายนั้นเพื่อที่จะเข้าไปยืนยันตัวตนครับ เมื่อเราแตะเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะมีให้เราใส่รายละเอียดโดยเป็นประเทศที่เราพำนักอาศัยนั่นเอง ซึ่งในตัวอย่างป๋องก็ทำให้เป็นประเทศไทยนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปแล้วอยู่ประเทศอื่นก็เลือกเป็นประเทศให้ตรง เพราะว่าอาจจะมีผลกับการผูกบัญชีกับเบอร์โทรศัพท์นั่นเอง ส่วนเอกสารยืนยันตัวตนเนี่ยก็ให้เลือกตามความสะดวกครับ สามารถใช้ได้หลายรูปแบบ บัตรประชาชนก็คือ ไอ ดี card นะครับ พาสปอร์ต บัตรขับขี่ก็คือ driving license นะครับ ก็โดยทั่วไปก็จะใช้เป็น ไอ ดี card กัน เมื่อเราเลือกให้ครบถูกต้องแล้วเนี่ยก็แตะที่ ไอ ดี card มันก็จะมีปุ่ม next ให้เรากดไปต่อครับ เมื่อเรากดมาหน้าต่อไปเนี่ยก็จะมีเรื่องของการถ่ายรูปนะครับ โดยเขาจะให้เราถ่ายรูปบัตรประชาชนด้านหน้า และบัตรประชาชนด้านหลังครับ เราก็ถ่ายให้มันเต็มจอโดยใช้กล้องจากโทรศัพท์มือถือครับ ในการยืนยันตัวตนที่ง่ายที่สุดเนี่ยจะใช้มือถือนะครับ เพราะว่ามันมีกล้องหลายๆคนใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยอาจจะไม่มีเว็บแคม หรือว่าบางคนใช้โน้ตบุ๊กแต่เว็บแคมอาจจะมีปัญหากับการใช้ web service Google Chrome ไม่อนุญาตมันตั้งค่ายากครับ ดังนั้นทำในมือถือเนี่ยจะถือว่าง่ายที่สุด เมื่อเราถ่ายรูปเสร็จส่งไปแล้วเนี่ยเขาก็จะมีหน้าให้เราแบบปรับขนาดของรูปเพื่อจะอัปโหลดนะครับ เราก็ปรับให้มันพอดีกับบัตรที่เราถ่ายทั้งด้านหน้าและด้านหลัง หลังจากที่เราถ่ายและอัปโหลดขึ้นไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของการสแกนหน้าครับ และถ้าเราสแกนหน้าเสร็จแล้วก็คือสิ้นสุดการยืนยันตัวตน ซึ่งจะใช้เวลาตั้งแต่ ห้า นาทีจนถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ขึ้นอยู่กับความคับคั่งของการสมัครในเวลานั้นๆ แต่ว่าโปรอ๋องเนี่ยได้ลองใช้งานดูปรากฏว่าในการสมัครใช้เวลาอยู่แค่ ห้า นาทีเท่านั้นนะครับ ก็ได้รับการยืนยันตนเป็นที่เรียบร้อยครับ ต่อไปเราไปดูเรื่องความปลอดภัยของบัญชี เราจะทำให้บัญชีเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นนะครับ ในกรณีที่เราไม่ได้ทำเนี่ย อย่างเช่นเราใช้อีเมลเป็นชื่อผู้ใช้เข้ารหัส แล้วเวลาเราจะถอนหรือจะทำธุรกรรมใดๆ เราใช้อีเมลเพื่อรับรหัส หก หลักเนี่ย เราก็มีโอกาสที่จะถูกใครขโมยอีเมลไปใช้ หรือว่าเราเอาอีเมลไปล็อกอินที่อื่นเนี่ย เขาก็อาจจะเก็บ password หรืออาจจะแอบดูอีเมลของเราได้ ดังนั้นเนี่ยเราควรจะมีการผูกความปลอดภัยชั้นที่สองนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมแนะนำเป็นเบอร์โทรศัพท์ เนื่องจากโทรศัพท์เนี่ยมันมีซิมโทรศัพท์อยู่ และในการยืนยันชั้นที่สองผ่านโทรศัพท์เนี่ยจะเป็น เอส เอ็ม เอส นะครับ จะไม่มีใครที่จะสามารถเอาซิมเราไปได้ครับ โดยการทำเนี่ยเราก็เข้าไปที่หน้าแรกเหมือนเดิมนะครับ ไปที่รูปบ้านทางด้านซ้ายล่าง หลังจากนั้นเนี่ยแตะรูปคนทางด้านซ้ายบนครับ เมื่อแตะเข้าไปแล้วก็ให้เลือกเมนู Security ครับ หลังจากนั้นจะเห็นได้ว่าเมนู Security เนี่ยก็จะมีเรื่องของ Email Verification ซึ่งเราทำไปแล้วจากการสมัคร และยังมีเรื่องของ Mobile Verification Google Authentication Passkey ซึ่งเดี๋ยวป๋องจะมาทำต่อให้เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยนะ เอาเป็นว่าเราทำเรื่อง Mobile Verification กันก่อนนะครับ ก็กดที่ตรงรูปมือถือครับ Mobile Verification เมื่อกดเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะมีให้เราใส่รหัสประเทศนะครับ ประเทศของท่านอยู่พนักอยู่ประเทศอะไรก็ใส่รหัสประเทศให้ตรงนะครับ เพราะว่าจะมีการส่ง เอส เอ็ม เอส ไป ในกรณีประเทศไทยก็จะเป็นบวก หกสิบหก นะครับ ใส่เบอร์โทรศัพท์เป็นเลข สิบ หลัก ซึ่งนั่นคือรวมเลขศูนย์ไปด้วย หลายคนชอบถามบอกว่าใส่รหัสประเทศแล้วจำเป็นต้องใส่ศูนย์ข้างหน้าไหมนะครับ ตอนนี้ปองได้ทดสอบมาแล้วก็คือใส่ศูนย์เนี่ยก็ยังส่ง เอส เอ็ม เอส มาปกติครับ หลังจากนั้นเมื่อเราใส่เบอร์โทรศัพท์ไปแล้วเลื่อนลงมาด้านล่างเนี่ยจะมีช่องให้เราใส่ เอส เอ็ม เอส Code กับ Email Verification Code ซึ่งตรงเนี้ยเราจะต้องกดปุ่ม Send Code ทั้งสองช่องนะครับ จะมีทั้งสองช่องเลยตรงช่อง เอส เอ็ม เอส Code กับ Email Verification Code ครับ กดเข้าไปเพื่อให้เขาส่งเลขรหัสหกหลักมาให้ครับ ถ้าเราไม่กดมันก็ไม่ส่งนะครับ บางคนสมัครบอกทำไมไม่ส่งรหัส เพราะว่าไม่ได้กดตรงนี้นั่นเอง กดไปปุ๊บ รอสักพัก เอส เอ็ม เอส ส่งมา แต่ว่าไอตอนที่เรากดโค้ดสำหรับ เอส เอ็ม เอส เนี่ยอาจจะมี puzzle ขึ้นมาให้เราเล่นนิดนึง เนื่องจากจะต้องการยืนยันว่าเราเนี่ยเป็นมนุษย์ไม่ใช่ robot เมื่อเรากดไปแล้วเนี่ยมีรหัสหกหลักมาปุ๊บเราก็ Copy มาใส่ให้ตรงตามช่องครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส ก็ใส่ในช่อง เอส เอ็ม เอส Code นะครับ หลังจากนั้นเราก็เข้าไปเช็คอีเมลที่เราผูกกับบัญชีไว้ ดูว่ามีรหัสหกหลักมาหรือยัง ถ้ามีก็เอามาใส่ ถ้ายังไม่มาลองเช็คดูในถังขยะ ลองเช็คดูใน junk mail หรือว่า spam mail นะครับ บางทีตัวอีเมลที่ท่านใช้บริการเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นอีเมลขยะก็เลยจัดใส่ไปอยู่ในเรื่องของ spam mail หรือว่า junk mail นั่นเองก็เข้าไปดูเมื่อเห็นแล้วเนี่ยก็เอาเลขหกหลักมาใส่ในช่องอีเมล Verification Code ครับ หลังจากที่เราใส่ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยบัญชีก็จะทำการผูก เอส เอ็ม เอส ให้เราเป็นที่เรียบร้อย นั่นหมายความว่าตอนนี้บัญชีเราเนี่ยแข็งแรงปลอดภัยขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วนะครับ ยังไงชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ และพบกับปองได้ใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ